สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 15 สิงหาคม 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม สุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 12 ถึงข้อ 15 พระคำได้กล่าวไว้ว่าบุคคลที่เหยียด เพื่อนบ้านของตนย่อมขาดสามัญสำนึก แต่คนที่มีความเข้าใจก็ ยังนิ่งอยู่ บุคคลที่เที่ยวซุบซิบก็เปิดเผยความลับ แต่บุคคลที่ไว้วางใจได้ย่อมปิดบังสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไว้ได้ ที่ไหน ที่ไม่มีการนำ ประชาชนก็ล้มลง แต่ใน ที่ซึ่ง มีที่ปรึกษามากย่อมมีความปลอดภัย บุคคลผู้รับประกันคนอื่นจะต้องทนทุกข์ แต่คนที่เกียจการรับประกันย่อมปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำของพระเจ้า จะมีอยู่ ในบทนี้ครับ ข้าพเจ้าได้ดึงมา3หัวข้อก็คือว่า คนที่ขาดสามัญสำนึกนะครับ ก็ จะ ไม่นิ่งนะครับ เที่ยวซุบซิบหรือว่านินทาคนอื่นนะครับ ก็คือพูดไวใจไวครับปากไวครับ ไม่ได้ไตร่ตรองในความคิดคำพูดก่อน แล้วก็ ส่วนที่สองก็คือว่าคนที่ มีเรื่องราวสิ่งที่ไม่ดีของชาวบ้านหรือของคนอื่น ก็สามารถที่จะ ปิดบังในสิ่งนั้นไม่เปิดเผยความลับให้กับคนอื่นได้รับรู้นะครับ คือสามารถที่จะ ทำงานใหญ่ได้คนเหล่านี้ และข้อที่3ก็คือว่าการรับประกันคนอื่นครับย่อมเป็นทุกข์ครับ การรับประกัน ย่อมเป็นทุกข์นะครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับวันนี้เราจะมาอธิษฐานร่วมกันนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าโอพระองค์เจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาข้าพงษ์ทั้งหลายที่จะ นำพระคำของพระเจ้าปฏิบัติตามทุกอย่างโอพระองค์เจ้าขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะ เข้าใจและก็ รับรู้ถึงเรื่องราวของพระเจ้าที่ ให้กับ ในตอนนี้ให้บทนี้ในการทรงนำในการดำเนินชีวิตทุกอย่างขออวยพระพรกิจการงานทุกอย่างอวยพระพรน้ำมือทุกคนที่ได้ยินได้ฟังและปฏิบัติตามจึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนาม